สวัสดีคุณตูนค่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องที่คุณตูนจะเล่านี่เป็นเรื่องของเราเองหรือว่าเรื่องที่ฟังมาอีกทีฮะ
เป็นเรื่องใกล้ตัวผมเป็นเรื่องของน้องที่ทำงานด้วยกันเนี่ยครับ
อ่าเกิดขึ้นนานหรือยังคุณ
อ๋อมามาเลยมา
ใช่ครับ
ตูนเรื่องนี้
อ่าเรื่องนี้เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อประมาณประมาณต้นเอ่อกลางกลางปีที่ผ่านมานี้เองครับผม
อ่าไม่นานมาก
ครับ
ช่วงใช่ไม่นานมากใช่ครับผมก็คือว่าต้องเกริ่นก่อนว่ามันเป็นเรื่องของน้องผู้หญิงกับน้องผู้ชายที่ทำงานด้วยกันที่นี่เนาะเ
เกิดอะไรขึ้นคุณตูน
ครับ
ขาก็เป็นแฟนกันอ่าเขาเป็นแฟนกันเขาพักอาศัยอยู่ในหอพักที่อยู่ห่างจากโรงงานเนี่ยไปประมาณหนึ่งกิโล
อืม อืม
แล้วก็มาทำงานที่ที่โรงงานเนาะ
ครับ
น้องผู้หญิงกับน้องผู้ชายเนี่ยเขาก็เป็นแฟนกันแล้วก็มีปัญหาทะเลาะกันอ่ามีปัญหาหึงหวงกันเป็นเรื่องธรรมดาปกติแต่ว่าทุกครั้งที่เวลาทะเลาะกันน่ะน้องผู้หญิงก็จะนอนร้องไห้เนาะ
อืม ค่ะ
อืม
แรกๆเขาก็จะนอนร้องไห้แล้วเขาก็จะแบบพอมาไม่ได้นอนกับน้องผู้ชายเนี่ยแต่เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขารู้สึกอุ่นๆรู้สึกเหมือนอุ่นๆใจรู้สึกเหมือนมีคนแบบมาคอยกอดเขาทั้งๆที่น้องผู้ชายไม่ได้กอดเขานะ
อืม
อืม
แล้วด้วยความที่แบบเนี้ยเขาเป็นคนที่แบบขวัญอ่อนจิตอ่อนด้วยเขาก็โอเคตามนั้นเขาก็ปล่อยเขาก็ปล่อยให้มันเป็นเลยตามเลยไปจนเพิ่งมารู้ทีหลังว่าตากับยายค่อยเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนลูกชายของตากับยายเนี่ยเขาผิดหวังแล้วก็เขาอกหักเขาก็เลยเอาปืนยิงตัวตายตัวเองตายในหอ
อืม
อ่าเสร็จแล้วน้องผู้ชายก็เล่าด้วยว่าใช่เวลาพี่เวลาที่พวกผมแบบทะเลาะกันแล้วก็อ่ากินเบียร์แล้วเมาหน่อยๆนะจะเห็นเลยว่าหน้าของของน้องของแฟนผมเนี่ยมันไม่ได้เป็นหน้าของของเขาเลยเป็นหน้าใครก็ไม่รู้เขียวๆอ่ะแต่ผมอ่ะไม่กลัวเรื่องพวกนี้นะแล้วผมก็จะปลุกสติมันด้วยการแบบถือขวดเบียร์แล้วก็ฟาดเข้าไปที่หัวลูกแบบ
อ้าว
เบียร์ขวดเบียร์แตกกระจายเลย
เอา
ขวดเบียร์แตกกระจายเลยเพื่อเรียกสติกลับมาใช่ครับผมเพราะเขาเขาบอกว่าเขารู้เลยว่ามันไม่ใช่แฟนของเขาเขารู้เลยว่าเป็นเป็นอย่างอื่นอ่ะเขาก็เลยฟาดไปแล้วก็เพื่อเรียกสติกลับมาคือขวดเบียร์แตกกระจายเลยแต่ว่าหัวไม่แตกไม่บาดเจ็บไม่อะไรเลยครับ
ก็เท่ากับ ฟาดแฟนตัวเองอะเหรอ
เหรอ
เฮ้ย
พอตีปุ๊บแล้วก็จะแบบเหมือนกับว่ายังยังไม่ส่างเมานะก็จะแบบเออหายมาแล้วแบบประมาณว่าเออเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะอะไรเงี้ย
ไม่แล้ว
แล้วเขาก็จะ
เออ
ทำไมเดี๋ยวโทษนะ
มักจะบอก อืม
ทำไมจะดึงสติแล้วไม่ตีหัวตัวเองอะจะไปตีกับหัวแฟนทำไมอะ
<laughs> ไม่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 หมายถึงว่าน้องผู้หญิงเนี่ยเวลาทะเลาะกันน้องผู้หญิงเนี่ยก็จะชอบเหมือนหน้าเปลี่ยนแล้วน้องผู้ชายเป็นคนที่ไม่กลัวแล้วน้องผู้ชายจะเป็นคนที่เอาขวดเบียร์ฟาดหัวน้องผู้หญิงเพื่อเรียกสติกลับมา
อืม อ๋อ
ไม่ได้
เขาบอกว่าเขาพอน้องผู้ชายบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบเขาไม่กลัวอะไรแบบนี้ไงครับเขาไม่กลัวอะไรแบบนี้ส่วนน้องผู้หญิงเนี่ยจะเป็นคนที่จิตอ่อนน่าจะแบบถูกแบบครอบงำได้ได้ง่ายขึ้นแต่ว่าที่
เออเออเออ แต่ผู้หญิงไม่เจ็บใช่ไหมทุกครั้งที่โดนตีไม่เจ็บไม่เป็นอะไรเลย
ใช่ ไม่ไม่เลยครับผมไม่เลยครับแต่ประเด็น
โอ้ my god
สำคัญอ่ะมันมันคือต่อจากนี้ครับ
ครับ
ก็คือว่ามันจะมีประเด็นหนักๆมากที่สองคนนี้ทะเลาะกันแล้วก็น้องผู้หญิงมักจะบอกว่าฉันอ่ะถ้าเกิดว่าเธอไม่รักฉันแล้วฉันอ่ะจะฆ่าตัวตาย
ค่ะ
เออ
อืมใช่ฉันจะฆ่าตัวตายคือฉันจะฉันจะฆ่าตัวตายนั่นแหละแล้วน้องผู้ชายก็มักจะชอบพูดติดตลกคือคือเรื่องนี้คือน้องน้องผู้ชายพูดเวลาที่เรานั่งกินหมูกระทะด้วยกันเลยนะครับก็จะบอกว่าเธอถ้าเธอจะตายเนี่ยเธอต้องรอให้ฉันหนีไปไกลๆก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเธอฆ่าตัวตายในห้องเนี่ยเดี๋ยวตำรวจมาฉันจะโดนต่อขาเป็นผู้ต้องหาอีกเนี่ยเออก็จะพูดแบบ
ครับ อืม
อืมคุยเล่นกัน
นี้เพื่อทำร้ายจิตใจน้องผู้หญิงแบบเออคุยเล่นกันอะไรแบบนี้เออ
อ่า
อืม
จนกระทั่งอ่าไม่นานต่อมาทั้งสองคนก็ตัดสินใจว่าทั้งสองคนคือช่วงโควิดด้วยเนาะแล้วก็สองคนก็เลยตัดสินใจว่ากลับบ้านกันดีกว่าก็เลยกลับไปที่บ้านของน้องผู้ชายที่เชียงรายอันนี้คือสองคนเนี้ยออกจากบริษัทออกจากโรงงานไปแล้วนะครับ
ครับ อืม ครับ
อ่าเสร็จแล้วพอพอไปได้สักพักหนึ่งอ่ะน้องผู้หญิงก็โทรกลับมาบอกที่โรงงานกลับมาบอกเฒ่าแก่ว่าน้องอ่ะอยากจะกลับกลับมาทำงานนะเพราะว่ากลับไปที่เชียงรายแล้วไม่มีอะไรทำทีนี้แกก็เลยมาแต่คราวนี้แกไม่ได้แกไม่ได้มากับแฟนผู้ชายแกมาคนเดียวพอแกกลับมาคนเดียวปุ๊บเนี่ยทีนี้
อืม ครับ
สองคนก็ยังคุยโทรศัพท์หากันนั่นแหละแต่ว่าก็ ทะเลาะกันอ่ะก็ยังคงทะเลาะกันตลอดน้องผู้หญิงกลับมาทำงานได้แค่สี่วันที่บ้านส่งข่าวมาว่าน้องผู้ชายแขวนคอตายแล้ว
อุ๊ย
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
คือพวกผมมาตื่นมาตอนเช้าพวกผมรู้ข่าวแค่ว่าเออเขาส่งข่าวมาที่บ้านนะว่าว่าน้องผู้ชายแขวนคอตายแล้วแล้วเราก็ด้วยความที่เราก็รู้จักกันเนาะอ่าแบบเพื่อนๆทุกคนก็ไปให้กำลังใจว่าเออสู้ๆนะแบบว่าเขาไปแล้วเราก็แบบอยู่เพื่อแบบเราต้องสู้ๆต่อไปนะครับน้องผู้หญิงก็อืมอืมสามคืนหลังจากนั้น
อา
อยู่ๆน้องผู้หญิงก็ พรวดออกมาจากห้องห้องพักของตัวเองที่หอพักอะตอนตีห้าแล้วก็วิ่งโล่เข้าไปในตัวเมืองสระบุรีที่อยู่ห่างกันประมาณเกือบสิบกิโลอ่ะเพื่อที่จะไปนั่งรถรถทัวร์กลับบ้าน
ครับเกิดอะไรขึ้นกับเขาอะ
อืม
ไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วเฒ่าแก่เป็นห่วงเฒ่าแก่ก็เลยตามไปพอเฒ่าแก่ตามไปอ่ะตามไปถึงอ่ะสิ่งที่เฒ่าแก่เห็นอ่ะคือน้องผู้หญิงอ่ะนั่งอยู่ตรงม้านั่งในที่รอรถของบขสอ่ะแล้วก็นั่งตัวสั่นแบบตาแบบลอกแลกไปมามองพยายามมองหาแล้วเฒ่าแก่ก็เรียกเอ้าน้องมาทำอะไรทำไมถึงหนีมาแบบเนี้ยแล้วน้องก็ทำว่าเฒ่าแก่อย่าอย่าเรียกอย่าเรียกอย่าเรียกหนูเดี๋ยวเขาได้ยินเดี๋ยวเขาเห็น
อืม
เขาคือใคร
อ่าเดี๋ยวเขาได้ยินเดี๋ยวเขาเห็นแล้วเฒ่าแก่ก็มองดูสภาพโดยรวมคือยังอยู่ในชุดนอนแล้วก็แถมไม่ใส่รองเท้ามาด้วยเฒ่าแก่ว่าเอ้าทำไมวิ่งมาแบบนี้ไม่ใส่รองเท้ามาด้วยน้องผู้หญิงก็บอกกลัวเดี๋ยวเขาตามรอยเท้ามาได้
อืม
เฒ่าแก่ก็เลยโอเคถ้าอย่างนั้นสรุปว่ากลับบ้านใช่ไหมใช่ค่ะหนูขอตังค์เฒ่าแก่เนาะเดี๋ยวหนูกลับบ้านแล้วกันแล้วเฒ่าแก่ก็เอาตังค์ให้กลับบ้านแล้วพอเขากลับไปถึงบ้านเขาทำตั้งสติอะไรต่างๆได้เสร็จเขาค่อยโทรมาเล่าให้เฒ่าแก่ฟัง
ครับ อืม
แล้วเฒ่าแก่ค่อยมาเล่าให้ให้พวกเราฟังเรื่องมันก็คือมีอยู่ว่า เช้าวันนั้น ตอนที่เขากำลังนอนหลับอยู่ก่อนจะเช้าเขาฝันว่าพี่ผู้ชายเนี่ย เป้กระเป๋ามาหาเขาแล้วบอกว่าจะพาไปอยู่ด้วยกัน
อา
อื ม
จะพาไปอยู่ด้วยกันแล้วเขาสะดุ้งตื่นพอเขาสะดุ้งตื่นเนี่ยมันยังเช้าเช้าอย่างตีห้าหูนี่แล้วก็เห็นคนน่ะยืนอยู่ตรงประตู
อืม
มองเห็นขาขึ้นมาแต่ว่ามองไม่เห็นหน้าเพราะว่าแบบมันเป็นแสงที่ลอดผ่านมาจากบานเกล็ดเนาะแต่ว่าเห็นเลยว่าเป็นผู้ชายอ่ะใส่ชุดแล้วก็เป้กระเป๋าแบบในฝันที่เห็นเป๊ะเลยสีเดียวกันเลย
ค่ะ
เขาก็เลยรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็โทรไปเพราะว่าพ่อแม่เขาก็ตื่นเช้าแล้วโทรกลับไปที่บ้านแล้วถามว่าแม่วันที่ไปงานศพพี่เขาแม่ได้ไปไหมไป
อืมอืม
เขาแต่งตัวแบบนี้แบบนี้อย่างนี้ใช่ไหมเออชุดนั้นเลยเท่านั้นแหละครับเขาก็เลยกระโจนออกจากห้องไปเลยแล้วก็เพิ่งมารู้ทีหลังเนี่ยครับว่าที่เขาออกจากห้องนี้ไปก็เพราะว่าเขาเห็นที่ผู้ชายเนี่ยมายืนรอเขาอยู่ตรงหน้าห้องของเขาเลย
อืม อ
อืืม
ม
ทีนี้สาเหตุการสาเหตุการตายเนาะเขาก็มันเป็นเพราะว่าสองคนนี้เขาทะเลาะกันแล้วก็พี่ผู้ชายเขาก็เคยติดเขาก็เคยติดยาบ้างนิดหน่อยในวันนั้นคงจะเครียดหรอมั้งครับเขาก็เลยแบบอ่าเสพไปนิดหน่อยแล้วด้วยความความแบบว่าไม่สามารถควบคุมสติอารมณ์อะไรตัวเองได้เขาก็เลยแขวนคอในอ่าโรงอาหารหลังบ้านแล้วก็เขาก็เลยเสียชีวิตแต่ในที่เกิดเหตุก็พบว่ามีพวกแบบอะไรอย่างนี้ดูด้วยน้องผู้หญิงก็โทษตัวเองตลอดเลยว่าถ้าน้องผู้หญิงไม่หนีมาทำงานเนี่ยเขาก็คงไม่ทำแบบนี้แล้วแกก็หลอนเลยครับหลังจากนั้นแกต้องไปรักษาตัวต้องแบบไปพบจิตแพทย์ต้องไปอะไรใช้เวลารักษาตัวอยู่หลายเดือนเลยนะครับตอนนี้แกกลับมาทำงานกับเราแล้วแกเพิ่งกลับมาทำงานได้ไม่นานนี้แล้วแกเล่าให้ฟังเลยว่าตลอดเวลาแกไม่สามารถนอนปิดไฟได้เลยแกต้องนอนเปิดไฟตลอดเวลาเลยจนแกกลับมาครั้งล่าสุดเนี่ยแกตัวเหลืองซีดตาเหลืองหมดเลย
อืม อืม อื
อ๋อทำไม
ม
ถ้าปิดไฟแล้วทำไมอะ
อืม
ปิดไฟแล้วจะเกิดอะไรขึ้น?
กลัวเจอเขาอีกนะ
เขาบอกว่าปิดไฟแล้วเขาจะเขาจะเขามักจะเห็นตลอดเลย
อ
ค่ะ
ื
เออ แต่มันก็
ม
ก็แปลกนะ เดี๋ยวขอขออนุญาตย้อนแนนเหมือนแนนสับสนนิดนึง
อืม
ตอนที่ก่อน
ครับผม
ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยค่ะ ที่เขาเคยพูดเล่นกันว่า แบบจะถ้าแบบทะเลาะกันแล้วก็จะขู่ฆ่าตัวตาย อันนี้คือฝั่งผู้หญิงหรือผู้ชายพูดคะ
ใช่ น้องผู้หญิงน้องผู้หญิงอ่ะเขาเคยเป็นคนพูดคือพวกเรายังแปลกใจกันน้องผู้หญิงเขาเป็นคนพูดแบบประชดตลอดเลยว่าถ้าเกิดว่าเธอไม่รักฉันแล้วเนี่ยฉันจะฆ่าตัวตายนะฉันจะฆ่าตัวตายแล้วผู้ชายผู้ชายยังพูดพูดติดตลกอยู่เลยว่าโอ้ถ้าเธอจะตายพูดพูดไปขำไปถ้าเธอจะตายเนี่ยร้อยฉันหนีไปไกลๆก่อนนะฉันจะได้ไม่ต้องตกเป็นผู้ต้องหาพูดไปแล้วก็ขำไปพูดไปแล้วก็ขำไปแต่สุดท้ายกลับพลิกกันพอมารู้ข่าวกันทีหลังคือน้องผู้ชายต่างหากกลับเป็นคนแขวนคอตาย
แต่ เออ อ๋อ เป็นคนฆ่าตัวตายอ๋อ
อื
ใช่ครับ
ม
แล้วตอนนี้คือน้องผู้หญิงก็ยังหมายถึงว่าสติสตังกลับมาครบหรือยังคะ
แกก็ยังพูดถึงอยู่บ้างแต่ว่าพวกผมพยายามปลอบแกว่ามันไม่ได้เป็นความผิดของเขาเนาะแล้วก็ทุกครั้งที่เขามาเนี่ยเขาก็คงจะแค่คิดถึง
อืม อืม
อ่าเขาคงจะแค่คิดถึงแล้วเขาแค่มาหาน้องผู้หญิงบอกใช่ทุกครั้งก็น่าจะเป็นแบบนั้นถ้าตั้งสติดีๆแล้วเวลาที่เห็นเขามาเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่มกลัวแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะหายไป
อื
เขาจะไม่
ม
อ๋อ
ทำอะไรเยอะอ่าเขาก็จะหายไป
อา
แต่เพราะว่าคุณตูนบอกว่ามีเรื่องยาเสพติดหรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอันนี้เราก็ไม่ไม่ไป
ใช่
ใช่ครับผม
ตัดสินเขาอะเนาะก็คง
เนาะ
อืมครับผม
มันเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุที่แท้จริงที่เขาฆ่าตัวตายเป็นยังไงนะคะจริงๆ
อา เออ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเรื่องไปฟังย้อนหลัง
ใช่ครับผม
ใช
ได้
่
อืม
นะก็ ร ประมาณนี้นะคุณผู้ฟังประมาณนี้ แต่คุณตูนเล่าสนุกนะครับ
ขอบคุณมากค่ะไว้เดี๋ยวมาเล่าใหม่นะคุณ
ครับผม ครับผม
ตูนนี่
ตูน
ได้ครับผม
ธรรมชาติของสระบุรีเลย ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ครับขอบคุณมากครับผม
คร
สวัสดีคั
ะ
บ
รับ
เออ
อังคารคลุมโปง